ค่ายพุทธธรรม ตอน มุทิตาจิตต่อบุพการี ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องปีแห่งฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากสิ่งเศร้าหมองนั้น หมายความว่าทำจิตให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง จิตที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ตัวตนของตนเท่านั้น ที่มั่นคงเป็นสมาธิได้อย่างแท้จริงและสมบูรณ์โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ เป็นโรงเรียนแกนนำวิถีพุทธ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ที่มีการจัดการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาอย่างเต็มรูปแบบ โดยพระครูวิสารประชาธร
การศึกษา
โพแห่งธรรมแผ่เงาร่มงามตระหง่าน
สาย ขอตั้งจิต
อุบัติแสงธรรม
อุทิศผล
เจิด
บุญกุศล นี้แผ่ไป ให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ นี้ ให้ถึงแก่ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูอาจารย์ บุญอันนี้ ให้ถึงแก่ ตัวข้าพเจ้าด้วย ให้ตั้งใจเรียน ปลอดภัย จากข้าพเจ้า ตั้งจิตไว้ จะทำให้ได้
ฝากโลกเอาไว
ค่ายพุทธธรรมเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ยึดตามแนวทางพระพุทธศาสนาด้วยการแสดงตนเป็นพุทธมามกะที่จะช่วยปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนเกิดทัศนคติที่ดี
้
คิดดี พูดดี ทำดี มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว เคารพในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ฝากโลกเอาไว้
สงบภายใน บนทางสายกลาง
ที่มืดก็เห็น กลายเป็นสว่าง
ที่ทุกข์ก็จางด้วยแสงธรรม นำทาง
แบ่งปันความรักให้โลกสดใส แบ่งปันลมหายใจ แห่งสันติภาพ
การแสดงมุทิตาจิตต่อบุพการี ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในหลักพระพุทธศาสนา ในการขัดเกลาจิตใจผู้เรียนให้สามารถปฏิบัติตน แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา รู้คุณบิดามารดา มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่อนน้อมถ่อมตน และเนื่องในปีแห่งอุดมมงคลนี้ นักเรียน คณะครู และผู้ปกครอง พร้อมใจร่วมเวียนเทียน ทำบุญถวายสังฆทาน เป็นพุทธบูชา ฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
คือทางแห่งปัญญา มันคาสู่นิพพาน คือรู้ตื่นเบิกบานเหนือกาลเวลา
ในการเข้าค่ายพุทธธรรมของโรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์และโรงเรียนบ้านตะนอแมเลาะในครั้งนี้ มีคณะครูบุคลากรของโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนและก็นักเรียนโรงเพื่อ ให้นักเรียนมีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการมีทัศนคติที่ดีคิดดีพูดดีและทำดี สำหรับโรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ในการจัด
พุทโธ
กิจกรรมพุทธศาสนาในโรงเรียน
นักเรียนทั้งหมด พนมมือขึ้น
จะมีการจัดการเรียนการสอน
อาปู
พุทธศาสนาในทุกชั้นเรียน
ไข่ของตัวเองยังมีอยู่หรือเปล่า
และใน
นะ มีไหมครับ
ทุกบ่ายก่อนเข้าเรียน จะให้นักเรียนมาอบรมคุณธรรมจริยธรรม
นี่อ่ะ
และนั่งสมาธิ
ปฏิพร
ส่งผลให้นักเรียน
พี่พี่มสามทุกคนทั้งผู้ชายผู้หญิงยืนขึ้น
มีคุณธรรม จริยธรรมและมีมารยาท ที่ดีงาม ผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจและชื่นชม
พี่พี่มสามยืนขึ้นก่อน
ในการที่นักเรียนมี
เออประคองให้ดีถ้าทำไข่แตก
คุณธรรมและมารยาทที่ดีซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นและโรงเรียนอื่นๆได้
ครับ
สำหรับการเข้าค่ายในครั้งนี้ก็ มีความสุขมากเพราะว่าได้ได้ทำบุญร่วมกับผู้ปกครองคุณครูและคณะโรงเรียนอื่น และ ช่วงบ่ายก็ได้เวียนเทียน ร่วมกับโรงเรียนอื่น
ตรง
ปีหน้าผมก็จะขึ้นม สาม แล้วผมจะเป็น
พนมมือขึ้น
และก็จะเป็นตัวแทนนักเรียน
พนมมือ
จะสอนน้องๆให้มา
แถวตรงไม่เอ่ยแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม
เข้าเข้าวัด บ่อยๆและก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้
ตรงได้ยังลูก
เยอะๆครับ
เป็นดังของขวัญ ฝากโลกเอาไว้
สงบภายใน บนทางสายกลาง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม มีนโยบายที่ชัดเจนในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม สนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน โรงเรียนวิถีพุทธ ตามโครงการจัดการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียน จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน การใช้นวัตกรรมเครือข่ายคุณธรรม บวร บ้าน วัด โรงเรียน ของโรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ ถือว่าเป็นการพัฒนาคนด้านจิตใจ ประสาน สู่ศาสนาที่สมบูรณ์ที่สุด และมีประสิทธิภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี ขอชื่นชมในความสำเร็จในครั้งนี้
มืดก็เห็น กลายเป็นสว่าง
ที่ทุกข์ก็จางด้วยแสงธรรม นำทาง
แบ่งปันความรักให้โลกสดใส
จะเห็นได้ว่าเกราะป้องกันของการพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดนั้น ต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนของศาสนาควบคู่กับสถาบันครอบครัวเป็นสำคัญ ในการขัดเกลาจิตใจคนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม และสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
นิพพานคือรู้ตื่นเบิกบาน กาลเวลา แบ่งปัน ความรักให้โลกสดใส แบ่งปันลมหายใจ แห่งสันติภาพคือทานแห่งปัญญา มันค่าสู่นิพพานคือรู้ตื่นเบิกบานเหนือกาลเวลา คือรู้ตื่นเบิกบานเหนือกาลเวลา